หลายคนมีความเชื่อว่าความฝันเป็นเหมือนลางบอกเหตุ ไม่ว่าจะฝันแม่นหรือไม่แม่น ทุกคนก็อยากที่จะฝันดีกันทั้งนั้น โดยฝันที่ใครๆก็อาจจะชอบคือ ฝันที่สื่อถึงการมีโชคก้อนใหญ่ คลิปนี้เรามี9ความฝันที่คนจะได้โชคก้อนใหญ่
Wow.
มักฝันก่อนได้โชค ให้ทุกคนที่ฝันได้เตรียมตัวเตรียมใจกัน 1. ฝันเห็นปลา ฝันว่าจับปลา เป็นความฝันที่ดีและสื่อถึงโชคลาภ โดยเฉพาะยิ่งถ้าใครที่ฝันเห็นได้จับปลาตัวใหญ่ หรือเห็นปลายั่วเยี้ยเต็มไปหมด ยิ่งแปลว่าจะมีโชคใหญ่ แต่หากใครที่เห็นเป็นจำนวน แนะนำให้นำจำนวนปลาในความฝันมาเสี่ยงโชคดู 2. ฝันเห็นพระพุทธรูป เป็นความฝันที่ดีและเป็นมงคลอย่างมาก ใครที่ฝันว่าได้ไปวัด ไปไหว้พระ หรือเห็นพระพุทธรูปที่ใหญ่หรือสวยงามมาก ถือว่าคุณกำลังจะมีโชค โดยให้คุณหมั่นทำบุญ ทำทานหรือถือศีลภาวนา แล้วโชคใหญ่นั้นจะมาไวขึ้น 3. ฝันเห็นงูใหญ่ พญานาค หรือมังกร การฝันเห็นงูไม่ได้แปลว่าจะได้คู่เท่านั้น โดยเฉพาะงูใหญ่จะถือว่าเป็นฝันดีและแม่นยำเรื่องโชคลาภ โดยเชื่อว่าผู้ที่ฝันเห็นงูใหญ่นั้น พญานาค หรือมังกร ในฝันมักจะเห็นเท่านั้น ไม่ได้โดนทำร้าย ทำนายว่าจะมีโชคก้อนใหญ่รออยู่เร็วๆนี้ 4. ฝันเห็นไก่ ได้จับไก่ เป็นความฝันที่ทำนายว่าผู้ฝันกำลังจะมีโชค โดยจะมาจากคนแปลกหน้า จะนำโชคก้อนโตมาให้ถึงบ้าน โดยให้ใช้เทคนิคเสี่ยงดวงจากจำนวนไก่ที่เห็น หรือหากเห็นเยอะมาก ให้เชื่อสัญชาตญาณของตัวเอง และจะมีโชคใหญ่ 5. ฝันเห็นอวัยวะเพศ ทั้งชายและหญิง เป็นความฝันที่ดูทะลึ่งไปหน่อย แต่จริงๆแล้วถือเป็นความฝันดีที่บ่งบอกอย่างชัดเจนว่า คุณกำลังจะมีโชคก้อนโต แต่ในความฝันนี้จะต้องห้ามเล่าให้ใครฟัง เพราะเชื่อว่าจะทำให้โชคของคุณหายไปทันที 6. ฝันเห็นหนอนยัวเยี้ย เป็นความฝันที่ใครหลายๆคนอาจจะขยะแขยงขนลุก แต่ขอบอกเลยว่าเป็นฝันที่ดีมาก ยิ่งเห็นหนอนยัวเยี้ยเยอะ แปลว่าคุณจะมีโชคก้อนใหญ่เร็วๆนี้อย่างแน่นอน 7. ฝันเห็นศพ ฝันถึงคนตาย แม้ว่าจะเป็นฝันที่ดูหดหู่น่ากลัว แต่ความฝันแบบนี้ก็ทำนายว่าคุณจะมีโชคลาภก้อนโต โดยหากคนที่คุณเห็นเป็นคนรู้จักให้นำเลขอายุของคนนั้นมาเสี่ยงโชค แต่หากไม่รู้จักให้เชื่อตัวเอง
Wow.
และที่สำคัญอย่าลืมทำบุญและนึกถึงคนที่คุณฝันถึงด้วย 8. ฝันว่าเงินหาย ความฝันว่าเงินหายนั้น อาจจะดูเป็นฝันที่ไม่ดีและทำให้คุณใจหาย แต่ไม่ต้องกังวลไป เพราะความฝันสามารถตีความได้ว่า คุณจะได้เงินก้อนโตหรือได้โชคลาภแบบไม่ทันตั้งตัว และไม่คาดฝัน ข้อสุดท้ายข้อ 9 ฝันเห็นเต่า ไม่ว่าจะฝันเห็น หรือฝันว่าจับก็ตามทำนายว่าคุณจะมีโชค โดยโชคนี้จะมาจากสัตว์สี่เท้าที่อยู่ใกล้ตัวคุณ และนอกจากนี้ยังเป็นฝันที่บอกว่าชีวิตคุณกำลังจะดีและมั่นคงขึ้นอีกด้วย หวังว่าทุกคนจะนำคำทำนายไปเป็นแนวทางวางแผนชีวิต ควบคู่ไปกับการใช้สติ ตั้งอยู่บนความไม่ประมาท แล้วชีวิตจะราบรื่น ดวงเปิด ดวงปัง แน่นอน